แม่หมอทันมาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาดูดวงฟรีให้กับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีนะคะ ระหว่างวันที่ 16 ถึง 31 ตุลาคม 2563 ค่ะ มาดูเรื่องเกณฑ์ของการเงิน การงานความรักธุรกิจและภาพรวมนะคะ ของคนที่เกิดวันพฤหัสบดีค่ะในช่วงนี้นะคะ เกณฑ์เรื่องการเงินของคุณนะคะ การเงินของคุณจะมีความข้องเกี่ยวเรื่องของบ้านเรื่องของรถนะคะ ขอให้ดูแลขอให้ใช้จ่ายอย่าง รอบคอบนะคะ ในเรื่องของการงานค่ะ สิ่งที่คุณทำนะคะ สิ่งที่คุณมุ่งหวังค่ะกำลังประสบความสำเร็จนะคะ เพราะฉะนั้นทำต่อไปแล้วทำอย่างเต็มที่ทำอย่างมีความสุขนะคะ สิ่งที่คุณทำกำลังจะ สร้าง ปรากฏการณ์ที่ดี ในเรื่องของการงานให้กับคุณนะคะ ในเรื่องของความรักค่ะ คนโสดนะคะกำลังก่อร่างสร้างตัวหรือกำลังมองเห็นบางสิ่งบางอย่างเพื่อที่จะพัฒนาเป็นความรักที่ยั่งยืนนะคะ ส่วนคนที่มี ครอบครัวแล้วนะคะ ครอบครัวของคุณกำลังสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างฐานะค่ะ สร้างการเงินที่ดี เพราะฉะนั้นเป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ เพื่อความเป็นอยู่เพื่อครอบครัวที่อบอุ่นของคุณค่ะ ในภาพรวมนะคะ เราอาจจะมีหลาย ๆ อย่างที่กำลังกังวลใจหรืออาจจะกำลังเกิดขึ้นนะคะ ขอให้ใช้สติใช้สมาธิค่ะ แล้วก็ใช้ความยุติธรรมนะคะ ในการแก้ปัญหาต่าง ๆ ค่ะ จะทำให้ปัญหาเหล่านั้นสามารถขจัดออกไปได้อย่างง่ายดายค่ะ เป็นกำลังใจให้นะคะ สำหรับท่านใดที่สนใจดูดวงส่วนตัวเปลี่ยนเบอร์มือถือเบอร์มงคลนะคะ หรือมีพิธีกรรมบวงสรวงตั้งศาลใด ๆ สามารถติดต่อข้อมูลจากท่านได้นะคะ ยินดีให้คำปรึกษากับทุกคนค่ะ และสำหรับท่านใดที่มีปัญหาเรื่องของสุขภาพนะคะ เนื้องอกมะเร็งซีสต์ ต่อมลูกหมากนะคะ โรคภูมิแพ้ตัวเองนะคะสะเก็ดเงินหรือต้องการดูแลเรื่องของความอ้วนนะคะ ดูแลเรื่องของผิวพรรณหน้าเด็กหน้าใสอ่อนเยาว์นะคะ เรามีสารอาหารออร์แกนิกแท้ 100% ค่ะ ผลิตจากอเมริการาคาคนไทยนะคะ เพื่อคนไทยค่ะ เป็นสารอาหารผลิตจากหญ้าลายนะคะ ซึ่งมีงานวิจัยรับรองมากกว่า 150 ฉบับค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าใครที่สนใจนะคะ อยากดูแลตัวเอง ติดต่อสอบถามข้อมูลมาได้นะคะ ยินดีให้คำปรึกษาค่ะ พบกันที่ความสุขและความสำเร็จ กับอาจารย์ทันมโนธรรม นักพัฒนาจิตเพื่อเปลี่ยนแปลงชีวิตให้มีความสุขอย่างยั่งยืน และนักโหราศาสตร์มืออาชีพ สวัสดีค่ะ